สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้เลยสุดหล่อด้านหลังเก่งนะคะ เลือกนำมาเป็น Ford Ranger ค่ะ Cab XL Passport นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ มาขุมกำลังอยู่ที่ 2.2 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้า 160 แรงม้านะคะ แรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวพามาชมเลยว่าวันนี้สุดหล่อแต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากด้านบนเลย เป็นฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ เป็นทรงที่มีขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ให้สี two-tone นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถค่ะ แล้วตัดด้วยสีดำด้านนะคะ พร้อมกับอักษรตัวสัญลักษณ์นะคะ รูปแรดแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของชุดแต่งค่ะ ตัวคันนี้นะคะ แต่งเป็นชุดแต่งค่ะ F150 ประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้าสีดำด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับอักษร FORD แบบนี้พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ วันนี้ให้สีตัวอักษรเป็นสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟ LED ตรงนี้ค่ะ เป็นเต็มช่องแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ ถัดมาค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของชุดแต่ง F150 ก็จะเป็นไฟรูปตัว C แสงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะเป็นครอบไฟหน้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟมัสแตง3ครีบแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ โปรเจคเตอร์ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบกลมนะคะ รอบดวงไฟแบบนี้เลย ในส่วนของรุ่น Cab XL Passport นะคะ เดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้เก่งก็เพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกให้นะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะ เผื่อฝนตกนะคะ หรือหมอกลงจัดค่ะ สามารถเปิดไฟตัดหมอกได้นะคะ ถัดมาที่ด้านข้างตัวรถบ้างนะคะ เป็นซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง F150 นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุดนะคะ พี่ๆสามารถแจ้งเก่งได้นะคะ ว่าต้องการเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดค่ะ ล้อค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด 16 นิ้วค่ะ 265/70 R16 ค่ะ วันนี้มาในแม็กลายดอกไม้นะคะ จับคู่มากับยาง Monster AT3 แบบนี้เลยค่ะ ดอกยางจะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ เดิมๆแล้วรุ่น Cab XL Plus นะคะ ก็คือตัวนี้ที่เก่งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนค่ะ ราวหลังคาตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กันศาสตร์ค่ะ เข้ารูป 4 ชิ้นแบบนี้เลย สามารถแจ้งเก่งได้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการเป็นงาน 4 ชิ้นหรือว่า 2 ชิ้นค่ะ สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแบบสติกเกอร์แบบไหนและสีสติกเกอร์นะคะ สีอะไรแจ้งได้เลย ในส่วนของฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้ก็ครอบนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ท้ายกระบะกันบ้างนะคะ เป็น roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวนะคะของ Outlander ค่ะ ตัวนี้มีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟรวมถึงเบ้ารองมือเปิดค่ะ ทรงปลายดาบแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยค่ะ สามารถแจ้งเก่งได้นะคะ ว่าต้องการเป็นลายไหน แล้วก็กันชนท้ายเหล็กค่ะของ Outlander นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็บอลลากด้วย บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเก่งให้ดูรอบคันก่อนจะพาไปดูภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในของห้องโดยสารนะคะ แคปของเราก็นี่เลยค่ะ บอกเลยว่าไม่แคบนะคะ สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายเลย เรามีในส่วนของตัวเบาะนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลัง แล้วก็ภายในเดิมๆแล้วรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เก่งทำการเปลี่ยนค่ะ เป็นเบาะหนังให้ด้วยนะคะ จะได้ดูแลทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายอายุการใช้งานก็คงทนพี่ๆสามารถเลือกสีได้นะคะว่าต้องการเป็นสีอะไร เป็นเกียร์ขอโทษค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าจอเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเป็นหน้าจอค่ะ Android ขนาด 9 นิ้วเมนูภาษาไทยนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของบลูทูธได้ค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเช่นเคยเลย บอกเลยว่าราคาเพียงแค่ 600,000 นะคะ 92,000 บาทนะคะ ได้ครบแบบนี้เลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยค่ะ ก็มีเช่นเคยเลยถุงลมนิรภัยค่ะ 2 ใบนะคะ ระบบเบรกค่ะ ABS ป้องกันล้อล็อกนะคะ ระบบกระจายแรงเบรกค่ะ EBD นะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest นะคะ สามารถเข้าไปชมนะคะ รูปแบบการแต่งต่างๆ ได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ของเก่งค่ะFord by เก่งกี้นะคะ สามารถไปดูใน playlist ได้นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อค่ะ เก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรค่ะ หรือ ID Line นะคะ สามารถสอบถามนะคะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ก็ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับวันนี้นะคะ Cab XL Passport ค่ะ ฝากช่อง YouTube เก่งไว้ด้วยนะคะ Ford by เก่งกี้ ขอรบกวนพี่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้เก่งทำในคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ วันนี้ขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย